Factory News อัปเดตข้อมูลข่าวสารรอบโลก เพื่ออุตสาหกรรมการผลิต สนับสนุนโดยโตโยกิเคนเทอร์มินอลบล็อกเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่น จำหน่ายโดย KPT เรียนเทคบริการซ่อมและปรับผิวพื้นโรงงานให้เป็นคอนกรีตขัดเงาด้วยเทคนิค Crystal Floor Kardex Remstar ระบบ ASRS อันดับหนึ่งจากเยอรมนี จำหน่ายโดย Stowmaster
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Factory News Live Weekly Report นะครับก็พบกันเป็นประจำนะครับ เหมือนเคยทุกวันศุกร์เวลาประมาณบ่าย2โมงครับผมผ่านทาง YouTube Channel Factory Choice นะครับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารรอบโลกเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการผลิตกันครับผม ไปที่ข่าวแรกกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ข่าวแรกครับเป็นเรื่องของการออกแบบแล้วก็ผลิตเรือยอชต์ด้วยเทคโนโลยี 3 มิติครับแต่ว่าเจ้านี่มันไม่ใช่เรือยอชต์ธรรมดานะครับแต่มันเป็นเรือซูเปอร์ยอชต์ครับผมที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ครับความเป็นเรือยอชต์ครับก็ต้องมีเรื่องของความหรูหราเข้ามาด้วยเนี่ยโดยงานชิ้นนี้ครับเป็นผลงานของนักออกแบบชาวอิตาลีครับชื่อว่าคุณโจเซฟโฟรากิสครับเป็นคนที่มีผลงานระดับ Award Winning แบบระดับโลกมาแล้วนะครับเปิดตัวโปรเจกต์การผลิตเรือยอชต์ครับที่ชื่อว่า Pegasus 88M Super Yacht ครับเป็นเรือยอชต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับขับเคลื่อนด้วยพลังงานแบบไฮบริดครับผมใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการเปลี่ยนน้ำทะเลให้เป็นพลังงานไฮโดรเจนครับผมเจ้า Pegasus 88M ครับอย่างที่บอกนะครับมันผลิตด้วยเทคโนโลยีเครื่องพิมพ์ 3 มิตินะครับเป็นเรือยอชต์ลำแรกของโลกนะครับที่ใช้เครื่องพิมพ์ 3 มิติเนี่ยแล้วก็ตัวเรือมีความยาวถึง 88 เมตรด้วยกันครับการพิมพ์ 3 มิติเนี่ยก็ใช้กับทั้งตัวโครงสร้างนะครับแล้วก็ของตัวเรือด้วยผลลัพธ์ที่ได้ครับเรือซูเปอร์ยอชต์ลำนี้ครับมีความทนทานมีน้ำหนักเบาผลิตได้เร็วนะครับใช้พลังงานแล้วก็วัสดุน้อยกว่าการผลิตเรือยอชต์ปกติทั่วไปก็เรียกว่าเริ่มเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตแล้วนะครับรูปแบบภายนอกครับออกแบบมาได้แบบเรียกว่าล้ำยุคสุดๆเลยนะครับเขาต้องการทำให้เรือเนี่ยมันมีความกลมกลืนกับท้องทะเลกับธรรมชาติมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับก็ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวท้องของเรือเนี่ยมันมีพื้นผิวที่เป็นโลหะสีเงินครับผมสิ่งนี้ยังไม่เคยมีมาก่อนนะครับสิ่งที่ได้แนวเรือเนี่ยมันแทบจะเรียกว่าเหมือนกับมันล่องหนเลยนะครับมองไกลๆก็เหมือนมันลอยอยู่เลยก็ทำให้กลมกลืนกับท้องทะเลมากที่สุดครับอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเรือลำนี้ครับมีการตกแต่งภายในด้วยคอนเซปต์ที่เรียกว่า Tree of Life ครับมันเป็นส่วนหนึ่งของการก่อสร้างสวนไฮโดรโปนิกภายในเรือครับเพื่อที่ทำให้ผู้โดยสารภายในเรือซุปเปอร์ยอชต์ลำนี้ได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ที่สุดระหว่างการล่องเรือครับโดยที่อีกจุดเด่นนะครับก็คือส่วนด้านหน้าของเรือที่เป็นสระว่ายน้ำครับเขาออกแบบเป็นตู้กระจกที่คล้ายกับตู้พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำครับและส่วนสำคัญคือเรื่องของลานจอดเฮลิคอปเตอร์ครับก็มีระบบที่สามารถที่จะเปิดปิด สระว่ายน้ำตัวนี้ครับให้มันกลายเป็นลานจอดเฮลิคอปเตอร์ได้ก็เรียกว่าเพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกครับกลับมาที่เรื่องของระบบพลังงานของเรือซูเปอร์ยอชต์ลำนี้นะครับแน่นอนมันก็คือขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้านั่นเองครับมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บริเวณตามกาบเรือทั้ง2ด้านนะครับแล้วก็ส่วนด้านหลังคาด้านบนของเรือเนี่ยเพื่อให้มันสามารถที่จะผลิตพลังงานไฟฟ้าและพลังงานไฟฟ้านี่ครับเอามาใช้กับเทคโนโลยีอิเล็กโทรไลซิสครับผมในการเปลี่ยนน้ำทะเลให้เป็นไฮโดรเจนครับผมตัวก๊าซไฮโดรเจนที่ผลิตได้นะครับก็จะถูกกักเก็บในถังเชื้อเพลิงส่วนหลักนะครับส่วนหนึ่งก็ไปทำเป็นเซลล์เชื้อเพลิงเพื่อขับเคลื่อนครับผมแล้วก็ในการผลิตพลังงานในการใช้ด้านอื่นๆของเรือครับผมแนวคิดอันนี้ครับล้ำสมัยมากแล้วก็น่าจะเกิดขึ้นได้จริงครับโปรเจกต์บอกว่ามันจะเกิดขึ้นได้ในปี 2030 ที่จะถึงนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นเรือยอชต์ที่มีขนาดใหญ่ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาดแบบ 100% ลำแรกของโลกครับผม ไปที่ข่าวต่อมากันนะครับเป็นเรื่องของ Samsung ครับ Samsung ก็ในปีที่ผ่านมาเนี่ยประสบกับวิกฤตขนาดใหญ่นะครับเพราะว่ามีผลกำไรที่ตกต่ำที่สุดในรอบ 8 ปีที่ผ่านมาครับผมก็แน่นอนว่ามันก็เป็นผลกระทบจากหลายๆเรื่องนะครับทั้งเรื่องของปัญหาการผลิตชิปนะครับเรื่องของการชะลอตัวของเศรษฐกิจแล้วก็ supply chain ที่เป็นปัญหาทั่วโลกนะครับผมบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างเกาหลีก็หนีไม่พ้นนะครับ Samsung เองเนี่ยก็ขาดทุนหนักที่สุดนะครับข้อมูลจากเว็บไซต์ CNBC แล้วก็ Reuters นะครับพูดถึงข้อมูลผลกำไรในไตรมาสที่ 4 ปี 2022 ที่ผ่านมาของ Samsung นะครับลดลงเหลือ 4.31 ล้านล้านวอนนะครับหรือว่าถ้าคิดเป็นเงินบาทก็อยู่ที่ประมาณ 115,000 ล้านบาทครับก็ยังถือว่าเยอะนะครับแต่ถ้าไปเทียบกับไตรมาส 4 ช่วงเดียวกันของปี 2021 นะครับ Samsung ตอนนั้นสามารถทำกำไรได้ถึง 13.87 ล้านล้านวอนนะครับหรือ 370,000 ล้าน บาทนะครับก็เรียกว่าหายไปเกินครึ่งเลยนะครับหายไป 69% ตกต่ำที่สุดภายในรอบ 8 ปีที่ผ่านมาครับแต่ทีนี้วิธีการรับมือของ Samsung ครับแม้ว่าจะเจอสถานการณ์ที่เศรษฐกิจมันไม่แน่นอนขนาดนี้แต่ Samsung ก็ยังไม่ได้ลดการลงทุนนะครับยังคงมีการลงทุนมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสายการผลิตชิปประมวลผลของตัวเองครับแต่ทีนี้กลยุทธ์ที่ว่าครับ Samsung เองเนี่ยเขาเลือกระงับการผลิตในระยะสั้นๆนะครับแล้วก็เอาเวลาทรัพยากรเนี่ยไปใช้กับการปรับปรุงอุปกรณ์แล้วก็บำรุงรักษาสายการผลิตเพื่อเตรียมที่จะปรับปรุงย้ายแล้วก็อัปเกรดไปสู่การผลิตชิปที่มีความล้ำหน้ามากขึ้นครับนอกจากที่จะมีการลงทุนวิจัยพัฒนาเรื่องการผลิตชิปแล้วนะครับก็สิ่งนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคาดการณ์ว่าบริษัทอีกหลายแห่งนะก็จะต้องเผชิญกับความลำบากอันนี้ต่อไปนะครับสิ่งที่ Samsung เลือกคือถ้าพ้นจากช่วงนี้ไปได้สายการผลิตของเขาก็น่าจะทำให้เขาเนี่ยกลับมาเป็นผู้นำนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างกำไรได้นะครับในเศรษฐกิจแบบนี้ทุกคนต้องปรับตัวต้องหาหนทางนะครับแต่การหาหนทางที่ว่าต้องมองไปในอนาคตนะครับถอยเพื่อบุกไปด้วยนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าท่าทีแล้วก็ผลประกอบการของ Samsung ในสิ้นปีนี้เนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรครับ พูดถึงการผลิตครับข่าวที่ 3 ของเราจาก Samsung เราข้ามมาที่ Apple นะครับก็ถือเป็นคู่แข่งกันโดยตรงเลยนะครับ Apple เองตอนนี้ก็เจออุปสรรคด้านการผลิตเช่นเดียวกันครับโดยเฉพาะในช่วงโควิดที่ผ่านมาครับ Foxconn ครับซึ่งฐานการผลิตหลักอยู่ในประเทศจีนนะครับในนโยบาย Zero COVID เนี่ยทำให้การผลิตต่างๆเนี่ยชะงักไปมากเลยนะครับและแน่นอนก็กระทบถึงเรื่องของการผลิตของ Apple ด้วยครับนั่นทำให้ Apple เนี่ยต้องตัดสินใจครับที่จะกระจายความเสี่ยงโดยการย้ายฐานการผลิตบางส่วนครับไปอยู่ที่ประเทศอินเดียครับซึ่งก็เป็นประเทศที่มีทรัพยากรมีพื้นที่แล้วก็มีประชากรมีแรงงานเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ปรากฏว่ามันไม่เป็นไปอย่างที่หวังครับเพราะว่าการผลิตที่ได้มาเนี่ยสามารถที่จะผ่าน QC นะครับผ่านมาตรฐานของ Apple เพื่อใช้งานจริงได้แค่ 50% เท่านั้นเองนะครับคือผลิตมาเนี่ยครึ่งหนึ่งใช้การไม่ได้เพราะว่ามาตรฐานยังไม่ดีพอนะอันนี้เราก็ไม่ได้บอกว่าการผลิตในอินเดียไม่ดีนะครับแต่ผมเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องอาศัย learning curve นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มัน high end มากๆอย่าง Apple ครับซึ่งก็มีการวิเคราะห์นะครับสาเหตุเนี่ยมันอาจจะมาทั้งเรื่องของโครงสร้างนะครับภาษีศุลกากรเรื่องของโลจิสติกต่างๆครับทีนี้ทาง Foxconn เองนะครับก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่าจะแก้ปัญหา เรื่องนี้ได้อย่างไรนะแต่ด้วยความที่ก็ไปปักหลักในอินเดียแล้วเนี่ยวิธีการก็คือจะเพิ่มการจ้างงานขึ้นอีก 4 เท่าครับใน 2 ปีข้างหน้าเพื่อมาชดเชยนะกำลังการผลิตที่อาจจะยังไม่ค่อยผ่านเรื่องของคุณภาพมาตรฐานนักนะครับโดยนะผู้ที่เป็นเหมือนเป็น subcontractor ในอินเดียก็ไม่ใช่ใครนะครับก็คือ Tata Group นั่นเองครับที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในด้านการผลิตโลหะการแล้วก็ผลิตรถยนต์ครับผมปัญหาของ Apple ครับยังไม่จบแค่นี้นะครับเพราะในการขยายฐานการผลิตย้ายฐานการผลิตเนี่ยยังต้องมีการเพิ่มสายการผลิตของตัวพอร์ตชาร์จครับเพราะตอนนี้อย่างที่ทุกคนก็ได้รับทราบข่าวกันมานะครับทางยุโรปก็ออกกฎแล้วว่าต่อจากนี้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จะต้องเริ่มเปลี่ยนเป็น USB Type C ครับนั่นแปลว่าตอนนี้ Apple ก็เจอวิกฤตหลายๆเรื่องเลยนะครับฐานการผลิตนะคุณภาพเรื่องของการที่ก็จะต้องวิจัยพัฒนาออกแบบโมเดลใหม่ๆแล้วก็ต้องปรับเรื่องของพอร์ตให้เป็น USB Type C ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราคงจะได้เห็นนะครับว่าวิกฤตอันนี้ของ Apple จะผ่านพ้นไปอย่างไรครับ เรื่องถัดมาครับกลับมาที่เทคโนโลยีที่เป็นส่วนหนึ่งของระบบอัตโนมัติหรือว่า 4.0 ครับก็คือเทคโนโลยีด้าน Virtual Reality ครับ Virtual Reality ก็คือเป็นเทคโนโลยีภาพเสมือนที่ต้องอาศัยอุปกรณ์สำคัญมากๆตัวหนึ่งก็คือเรื่องของแว่นครับผมเชื่อว่าหลายๆคนนะเกือบทุกคนน่าจะได้ลองเล่นแว่น VR นะครับหลากหลายรูปแบบหลากหลายแบรนด์กันมาแล้วไม่ว่าเป็นเกมหรือเป็นการใช้ในการ simulate ในสายการผลิตจริงๆนะแต่ถามแบบนี้นะครับว่าหลังจากที่ลองใส่แล้วเนี่ยมันสะดวกไหมครับ มันลำบากไหม แล้วมันมีความรู้สึกว่าจะสามารถใส่ติดต่อกันได้นานๆไหม ผมเชื่อว่าคำตอบเนี่ยเอาจริงๆก็ต้องตอบว่าไม่ใช่ไหมครับ เพราะด้วยเรื่องของขนาดเรื่องของน้ำหนักนะครับ อย่างแว่นบางยี่ห้อที่ออกแบบมาเนี่ยก็ต้องเรียกว่าต้องมีแถบสายที่เป็นแถบคาดกลางศีรษะใช่ไหมครับ เพื่อรั้งเอาไว้ไม่ให้แว่นมันหล่นลงมา ก็คือเรื่องของน้ำหนักกับขนาดนั่นเองครับ ทีนี้บริษัทที่เป็นผู้พัฒนาแพลตฟอร์มโซเชียลเสมือนจริงนะครับหรือว่า Virtual Social Platform แห่งหนึ่งที่ชื่อว่า Bigscreen ครับแต่เขาได้เปิดตัวแว่น VR ที่มีขนาดเล็กแล้วก็มีน้ำหนักเบามากที่สุดในโลกตอนนี้ครับโดยใช้ชื่อว่า Beyond ครับทีนี้เจ้าแว่น Beyond ตัวนี้มีขนาดเล็กเนี่ยมีน้ำหนักเพียงแค่ 6 ออนซ์ครับหรือว่าประมาณ 170 กรัมครับซึ่งตอนนี้ก็แซงหน้าคู่แข่งอย่าง HTC ครับ HTC เนี่ยมีแว่น VR ที่มีน้ำหนักอยู่ที่ 187 กรัมนะครับตัวนี้ก็ 170 กรัม ก็ทำให้มันสามารถเบาลงได้ถึง 10 กรัมเลยครับโดยประสิทธิภาพหรือว่าสเปคนะครับแว่น VR ตัว Beyond ตัวนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลนะครับ OLED ความถี่ 90 Hz ครับและมีความละเอียด 50K ครับในระดับ 5,120 คูณ 2,560 พิกเซลเลยครับแล้วก็มีระบบติดตามการเคลื่อนไหวของมนุษย์ครับที่เรียกว่าแบบ 6 degrees of freedom ครับอันนี้ผมยังไม่รู้เหมือนกันว่า 6 degrees of freedom แต่ประมาณว่ามันคงทำให้มีอิสระมากขึ้นนั่นเองครับมีมุมมองกว้างถึง 93 องศาครับผม เสริมความโดดเด่นเข้าไปด้วยชิ้นเลนส์3ชิ้นครับที่ทำให้ภาพเนี่ยคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งประกอบไปด้วยทั้งวัสดุที่เป็นแก้วเป็นพลาสติกโพลิเมอร์เป็นฟิล์มแล้วก็มีสารเคลือบพิเศษเข้าไปอีกด้วยครับก็ทำให้ได้ชุดเลนส์นะครับที่รักษาความคมชัดแต่มีน้ำหนักเบาครับผม กลับมาที่เรื่องของเทคนิคพิเศษนะครับที่ทำให้ Beyond เนี่ยมันมีน้ำหนักเบาเนี่ยทาง Bigscreen เขาก็บอกว่ามันไม่ได้อาศัยเทคโนโลยีอะไรมากมายเลยนะครับแต่มันเป็นเพราะการใช้เทคโนโลยีในการสแกนใบหน้าของผู้ใช้ครับเพื่อที่จะออกแบบเจ้าตัวแว่นตัวนี้ให้มันสามารถที่จะตรงกับการใช้งานของแต่ละคนให้ได้ดีที่สุดนะมันก็จะทำให้สามารถลดวัสดุที่อาจจะไม่จำเป็นนะครับแล้วแว่นก็จะตรงกับผู้ใช้แต่ละคนเลยครับโดยเป็นการสแกนใบหน้านะครับ3มิติด้วยเทคนิคเซนเซอร์ True Depth นั่นเองครับทีนี้ไอการสแกนที่ว่าเนี่ยมันยังมีข้อจำกัดอยู่ครับก็คือมันต้องใช้กับสมาร์ทโฟนในระบบ iOS เท่านั้นครับแล้วก็ต้องเป็น iPhone ตั้งแต่รุ่น XR ขึ้นไปครับก็จะเป็นข้อเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องน่าเสียดายสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ระบบ Android ก็ยังไม่สามารถใช้ระบบสแกนตัวนี้ได้ครับผมอย่างไรก็ดีครับกลับมาที่ตัว Beyond ของมันเนี่ยด้วยสเปคอันนี้นะครับมันก็ต้องรองรับการทำงานนะครับร่วมกับแพลตฟอร์มที่เป็น Stream VR นะครับเหมือนกับอุปกรณ์อื่นๆแต่ทีนี้เรื่องของคอมพิวเตอร์ที่ใช้เชื่อมต่อกันนะเพราะว่า Beyond เนี่ยทำงานคู่กับคอมพิวเตอร์ PC ครับต้องการคอมพิวเตอร์ที่สเปคค่อนข้างสูงนะถ้าดูจากความละเอียดต่างๆของมันเนี่ยต้องใช้ CPU ที่เป็น Quad Core Processor ขึ้นไปนะครับตัวการ์ดจอหรือว่ากราฟิกการ์ดนี่ก็ต้องเป็นระดับ GeForce RTX 2070 นะครับหรือว่าเป็น Radeon RX 5700 XT เป็นอย่างน้อยขึ้นไปครับผม น่าสนใจอยู่ดีนะครับ โดยเจ้าแว่นตัวนี้ตอนนี้เปิด pre-order แล้วครับ มีราคาอยู่ที่ประมาณ 999 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือประมาณ 33,800 บาทนะครับ ใครสนใจเข้าไปกด pre-order ได้ที่เว็บไซต์ bigscreenvr.com นะครับ โดยการส่งมอบเนี่ยก็คาดว่าจะส่งให้ลูกค้าที่อยู่ภายในประเทศสหรัฐอเมริกาได้ในช่วงไตรมาส 3 ของปีนี้นั่นเองครับ ส่วนประเทศในกลุ่มแคนาดายุโรปนะครับก็รอถึงช่วงไตรมาสที่ 4 นะครับ แต่ถ้าข้ามมาฝั่งนิวซีแลนด์ฝั่งญี่ปุ่นนะครับก็อาจจะต้องรอจนถึงช่วงปีหน้าปี 2024 ครับผมก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะมีการนำเข้ามาให้ทดลองเล่นในประเทศไทยได้เมื่อไหร่ครับ มาที่ข่าวที่ 5 ครับ เป็นเรื่องของบริษัทฟูจิฟิล์มครับผมฟูจิฟิล์มตอนนี้นะครับรุกหนักมากเลยในตลาด healthcare นะครับโดยออกแบบเป็นโซลูชันที่ครบวงจรนะครับฟูจิฟิล์มเขาออกแบบเป็นคอนเซปต์ที่เรียกว่า one stop Total Healthcare Solution ครับผมก็คือใช้เทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องของการประมวลภาพขั้นสูงนั่นเองครับแล้วก็ต้องเสริมทับด้วยเทคโนโลยี AI ต่างๆ มากมายครับเพื่อช่วยในกระบวนการวินิจฉัยของแพทย์ที่ทำให้เกิดความแม่นยำมากขึ้นครับหลายปีที่ผ่านมาครับฟูจิฟิล์มนะเขาก็เรียกว่าต่อยอดแตกลายนะครับจากคำว่าฟิล์มนะที่เคยเป็นฟิล์มถ่ายภาพ มาเป็นฟิล์มที่ใช้ในเรื่องของงานเอ็กซเรย์เรื่องของการแพทย์ จากฟิล์มก็ขยับเป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับโพลิเมอร์ต่างๆนะครับที่เป็นวัสดุที่ใช้ในเรื่องของด้านการแพทย์นั่นเองครับผมก็เรียกว่าขยายโอกาสขยายธุรกิจออกไปมากมาย แต่หัวใจหลักก็คือเรื่องของการถ่ายภาพครับผมในปีนี้ครับฟูจิก็ต้องการที่จะขยายธุรกิจให้มันครบวงจรด้าน healthcare มากยิ่งขึ้นครับเพราะมีการคาดการณ์ว่าอุตสาหกรรมด้าน healthcare เนี่ยจะมีการเติบโตทั่วโลกนะครับอยู่ที่ 32%เลยนะครับทีนี้ความเป็น Total Healthcare Solution อันนี้ครับเขาพยายามโฟกัสที่เรื่องของเทคโนโลยีการถ่ายภาพ X-ray ในระบบดิจิตอลครับแล้วก็มีการเปิดตัวพัฒนาในประเทศไทยด้วยครับหนึ่ง movement ที่สำคัญของฟูจินะครับก็คือการเข้าไป take over นะครับเทคโนโลยีด้านการวินิจฉัยโรคด้วยภาพของบริษัทฮิตาชิครับก็ทำให้ธุรกิจของฟูจินี่มีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับเพราะว่าสามารถที่จะเข้าไป acquire เทคโนโลยีด้าน MRI แล้วก็ CT สแกนนะครับเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในเรื่องการวินิจฉัยโรคมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ยังมีเทคโนโลยี AI ตัวใหม่นะครับที่ชื่อว่า REILL นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้การวินิจฉัยต่างๆเนี่ยสามารถที่จะทำได้อย่างแม่นยำแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ พระเอกตัวหนึ่งของฟูจิครับก็คือเครื่องเอ็กซเรย์แบบพกพาครับมันใช้ชื่อว่า FDR XR ครับผมสามารถที่จะใช้ในการคัดกรองโรคนอกสถานพยาบาลนอกโรงพยาบาลได้นะครับเพราะเจ้าเครื่องนี้มีน้ำหนักเพียง 3.5 กิโลกรัมนะครับเล็กกว่าเครื่องเอ็กซเรย์ติดตั้งบนรถนะเคลื่อนที่ที่เราเห็นกันเยอะมากเลยนะครับก็สามารถที่จะพกพาไปใช้ในพื้นที่ที่ห่างไกลหรือว่ารถขนาดใหญ่ไม่สามารถเข้าได้ครับผมและในประเทศไทยเองครับไม่ใช่มีแค่เรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมีการร่วมมือกับสถาบันการศึกษานะครับก็จะทำให้เกิดเทคโนโลยี transfer โดยได้ร่วมกับภาควิชาเทคนิครังสีครับผมของมหาวิทยาลัยมหิดลครับเปิดศูนย์ฝึกอบรมด้านรังสีเทคนิคระดับภูมิภาคของเอเชียแปซิฟิกเลยนะครับใช้ชื่อว่า MUFAHLA ครับแล้วก็เป็นศูนย์แห่งแรกในประเทศไทยครับก็จะเริ่มให้การอบรมกับผู้บริหารด้านการจัดการแล้วก็วิศวกรรมนะครับในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกแล้วก็เอาหลักสูตรนี้ไปใช้ขยายในโรงพยาบาลต่างๆนะครับเรื่องนี้ถือเป็น case study ที่ดีมากๆเลยนะครับตัวฟูจิเองนะครับเขาก็ผ่านพ้นเรื่องของ disruption ในเรื่องของฟิล์มถ่ายภาพนะครับแยกเรื่องฟิล์มเรื่องการถ่ายภาพออกจากกันแล้วฟิล์มก็มีการขยายผลต่อยอดทั้งเรื่องของเทคโนโลยีด้านการถ่ายภาพแล้วก็ตัวเทคนิคด้านโพลิเมอร์ที่เอาไปใช้ในวัสดุต่างๆแม้แต่เครื่องสำอางก็มีนะครับแล้วก็ตอนนี้ข้อดีก็คือเกิดเทคโนโลยี transfer ขึ้นในประเทศไทยนั่นเองครับก็เอาใจช่วยนะครับเพราะสิ่งนี้ก็จะทำให้คนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้นะครับ แล้วมาที่ข่าวสุดท้ายของวันนี้ครับเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมด้านอวกาศครับซึ่งเราก็มีการรายงานกันมาหลายครั้งนะครับซึ่งหลายๆเรื่องก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ SpaceX หรือในต่างประเทศแต่ครั้งนี้ครับมันกำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วครับนั่นคือเรากำลังมีแผนที่จะศึกษาวิจัยความเป็นไปได้ในการที่ประเทศไทยจะก่อสร้างและมีท่าอวกาศยานหรือว่า Spaceport ในประเทศไทยครับผมโดยในครั้งนี้ครับเป็นความร่วมมือที่ทาง จิสด้า ครับ จิสด้า หรือว่าชื่อเต็มๆก็คือสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศครับร่วมกับอว.และร่วมกับสถาบันวิจัยอวกาศแห่งเกาหลีครับหรือว่า Korea Aerospace Research Institute ครับผมร่วมลงนามความร่วมมือกันไปเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ที่ประเทศไทยจะมีท่าอวกาศยานเป็นของเราเองครับโดยอุตสาหกรรมอวกาศนะครับก็เป็นหนึ่งใน New S Curve ที่ประเทศไทยคาดหวังว่าจะไปให้ถึงหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะดูไกลตัวนะครับซึ่งมันก็ยังไกลตัวจริงๆแหละแต่มันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องทำได้ทุกอย่างมันมีบางแง่มุมมีบางเทคโนโลยีมีบางองค์ประกอบครับที่ประเทศไทยสามารถที่จะเข้าใกล้และเริ่มต้นได้ก่อนอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งในที่นี้ก็คือเรื่องของท่าอวกาศยานหรือว่า Spaceport นั่นเองครับทำไมถึงเป็น Spaceport ครับมันมีการศึกษาเบื้องต้นมาก่อนแล้วนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีสภาพของภูมิประเทศแล้วก็ภูมิศาสตร์ที่เหมาะกับการจัดตั้ง Spaceport มากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะครับโดยในความร่วมมือกับทางเกาหลีครั้งนี้เนี่ยก็ได้เริ่มมีการพูดคุยกันมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2565 ที่ผ่านมาครับผมและในกรอบการศึกษาเนี่ยคาดว่าจะศึกษาความเป็นไปได้ทั้งหมดแล้วเสร็จภายในเวลา 3 ปีนับจากนี้ครับว่าประเทศไทยเนี่ยจะมีศักยภาพมีความสามารถอย่างไรบ้างซึ่งตอนนี้ผมก็เอาใจช่วยมากเลยนะครับว่าอยากให้มันเกิดขึ้นได้จริงเพราะถ้ามันเกิดขึ้นได้เนี่ยมันก็จะดึงเอาอุตสาหกรรมปลายน้ำต่างๆเข้ามาร่วมสนับสนุนและจะทำให้ประเทศไทยมีก้าวแรกในการก้าวสู่ New S-Curve ตัวนี้หรือว่าอุตสาหกรรมด้านอวกาศนั่นเองครับก็หวังว่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดึงดูดนักลงทุนต่างๆเข้ามาแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจของไทยด้วยเรื่องนี้ก็ต้องเอาใจช่วยกันต่อไปครับเอาละครับทั้งหมดนั้นนะครับก็คือ Factory News ประจำสัปดาห์นี้นะครับเรื่องราวข้อมูลข่าวสารรอบโลกนะครับที่เราดึงมาเล่าแล้วก็มาย่อยให้ทุกท่านได้อัปเดตอยู่กับเทคโนโลยีการผลิตแล้วก็อุตสาหกรรมต่างๆนะครับเหมือนเดิมนะครับทิ้งท้ายวันนี้ครับช่วง Factory Show Off ของเราเนี่ยก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่ผมไปเจอนะมานะครับเป็นเรื่องของงาน Machining งานหนึ่งนั้นดูเผินๆเหมือนเป็นหัวกัดหัวเจาะธรรมดาแต่ความแปลกของมันคือมันเป็นหัวเจาะที่สามารถที่จะ ใช้ว่าอะไรดีอ่ะมันทะลวงเข้าไปแล้วมันค่อยไปกางนะครับตัวเม็ดมีดอีกทีคล้ายๆกับพวกฉมวกเพื่อที่ทำให้สามารถที่จะทำงานเจาะรูในไซส์ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยจากอีกฝั่งของชิ้นงานได้นะครับก็เข้าใจว่ามันก็จะเป็นการช่วยประหยัดเวลาในการที่จะต้องจับเจ้าตัว work holder เนี่ยในการหมุนกลับมานะครับหรือก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้แกนเพิ่มอีกหนึ่งแกนนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นประโยชน์กับงานของใครบ้างนะครับถ้าใครเห็นแล้วรู้สึกว่าเคยเห็นอะไรคล้ายๆกันหรือคิดว่ามันมีประโยชน์กับงานประเภทไหนก็คอมเมนต์กันใต้ลิงก์นี้ได้นะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามกันได้เป็นประจำนะครับทุกสัปดาห์วันศุกร์เวลาประมาณบ่าย 2 โมงนะครับทาง YouTube Channel Factory Choice นะครับถ้าคุณเห็นว่าความรู้รอบตัวเหล่านี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับตัวคุณก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วก็อย่าลืมที่จะเผื่อแผ่ความรู้ดีๆแบบนี้ไปให้กับเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานของคุณนะครับด้วยการกดแชร์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ